หลวงพ่ออะไร
หลวงปู่โตะครับผม ท้าวเวสสุวรรณ
หลวงปู่โตะ แล้วดูไงอะ
ลงหนังสือด้วยนะครับอักขระดูอักขระ
ดูอักขระตรงไหนอะ
เนี่ยแถวๆเนี้ยอักขระมันจะไม่เหมือนเขา
เนี่ยนะ เขียนว่าอะไรพี่อ่านให้ฟังหน่อย
โอ้โห
มากูนี่
ฮะ เอาดิเอาดิฮะ เดี๋ยวถ้าอ่านไม่ออกนะจริงๆ เป็นเล่นได้
ก็บอกดิถ้าอ่านไม่ออกไหนจะให้อ่านไหน
เนี่ยตัวที่ผมแทบมองไม่เห็นเนี่ย
เนี่ย
เออ
อิติปิโสภควา
อ่า
ละมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
แล้วเนี่ย อันนี้กลับหัวมั้งเนี่ยต้องพลิกงี้ป่ะ
เอ้ยอันนี้ยังเรียนไม่ถึง
อันนี้ยังเรียนไม่ถึง คุณจบป.6 กันดิ
ใช่
<laughs>
นี่เรียนได้แค่นี้อ่านได้แค่นี้ใช่
เนี่ยนะ โอ้โห
ใช่ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเข้าตัวอ่านไม่ได้
เนี่ยนะ แล้วข้างล่างอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นมหานิยมอะไรเนี่ย
ไหน เป็นมหานิยมจะเกิดลาภผลเป็นมงคลอับอันประเสริฐดีนักแล 1,500 บาทจัดไป
โอ้โห
เนี่ยลงหนังสือบนโต๊ะเลยนะ
เดี๋ยวนะดูดิ
ลงในหนังสือ
นี่เหรอ เอออันเดียวกันว่ะ
ใช่อาจารย์
เดียวกันว่ะกี่ร้อยนะพี่ ฮะ กี่ร้อยนะ
ต่อกูโดนนี่ก็ว่ากู
เนี่ย
เดี๋ยวซื้อน้ำมาหิวน้ำวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป เดี๋ยว
หิวน้ำคอแห้งหมดแล้วเนี่ย
ดูอันนี้ก่อน ปึ๊บ ตอนนี้มีเจ้าของยัง
ยังครับผม
เอายังนะเปิด
ยัง
ยังไม่มีเจ้าของนะ
ดูนี่หิวท้องกิ่วแล้วเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่
อันไหนครับเอามาเอาคู่กันเลยไหมครับคู่กันเลยไหม
เอาอันเดียวดิ
นี่ไออันนี้ครับ
เอาอันนี้เดียว จะหนูทุ่งแหลมปะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
ดูชื่อข้างล่างมีชื่ออยู่นี่ฟับแม่
อะไรเนี่ย
ว้า
อ่านว่าอะไรเนี่ย
กูจะมั้ง
หลวงปู่หนูหลวงปู่หนู
หนู
เออ เดี๋ยวดูก่อน นี่ เดี๋ยวเจอกันอยู่แล้วเจอกันอยู่แล้วท้าวเวสที่ไหนเนี่ยเฮ้ยนักปกอ่ะ
ไม่รู้ที่ไหนครับ
โอ้โหหลวงพ่อเก้าอี้
เอา
อันนี้นี่
ไม่มีอะไร
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้พระปะเนี่ย
ไม่รู้ว่านั่น
เอา โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เก้าอี้ไงเดี๋ยวมึงก็รู้
อะไรอ่ะ
เปล่า
<laughs> อะไรวะ
คือเลย
เนี่ยก็บอกในพักแกบนเนี่ย สมัยอยุธยาเนี่ย
อันนี้มันไม่
นี่มีอุดผงเก่าด้วยนี่ เอาคู่ละ500
โอ้โหไม่เป็นอ่ะ
โอ้โหดูง่ายจะตายห่า
หลวงปู่สุขเท่าไหร่เนี่ยปู่สุขอ่ะ
เม็ดอะไรมันเหมือน
พระน่ะเศษพระน่ะหักนะเห็นว่ามีฐานมีอะไรเนี่ยวัดระฆังป่ะเฮ้ยส่องดิ
มีส่วนนะนะจากต้น
กูแล้วกูส่องไปกูจะรู้เป็นเปอร์เซ็นต์ไหม
<laughs> นี่สองอันอุ้ย โหอันนี้สวยว่ะ ก็ได้ไม่ถึงก็สวย นี่หลวงพ่อหนูวัดทุ่งแหลมสุดยอดสายเหนียว
อะไรวะต่อ
สุดยอดสายเหนียวราชบุรี
พระองค์เดียวกันนะ
เท่าไหร่นะพี่
ไหนครับ
เนี่ยแค่เนี้ย
เอา18ครับ
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ10ได้ไหมพี่
โอ้โหขาดทุนยับเลยครับ
เฮ้ยเอาเงินไปหมุนซื้ออย่างอื่นเอากำไร จะได้ต่อ
เอา
ขาดทุนไปที
อะไรนะ
ขาดทุน
ขายไป
ขายตายไปซื้อตั้ง1,500
ขาดทุนบ้างเป็นไรแล้ว
ขาดทุนบ้างก็เป็นไรแล้ว
ขายนี่ชั่วโมงนี้นี่
ใช่
เอา13แล้วกันขอขาดทุนไป2โอ้โหมันขาดทุนเยอะอันนี้ก็ขาดทุนเนี่ย
13 กุศลแรง
เอานั่นแหละ องค์เดียวก็หลุดแล้วมั้ง
เท่าไหร่นะ
เอา13
ผ้าไม่แดง
12แล้วกัน
ฮะ
ซื้อนะเนี่ย
มาจัดไป
อยากซื้อโอเค12นะครับ นี่ได้ท้าวเวส วัดประดู่มาหนึ่งอันนะครับประดู่ฉิมพลี
ดูคนเดียวมึง
นี่
ก็รู้ว่าดูหรือไม่รู้อ่ะ
บ่นอะไรวะ
รู้ว่าประดูหรือพยุงอ่ะ
<laughs>
เอาแล้วเอาแล้ว
ได้2 อัน ได้ 3อันนะครับ1,200แจ๋ว